ฉันไม่กิน แล้วฉันก็ขอสั่งห้ามไม่ให้พนักงานทุกคนกินข้าวไร้รสนิยมแบบนี้ด้วย แล้วก็อย่ามาสารแหน่เรื่องของฉันอีก
ปีเตอร์
ทำไมรู้ว่าอยากจะลองดี
น้องดาววีคิดสมาย
พร้อมนะ
พร้อม เอาเลยเอาเลย
โอเค โยกอาจารย์มา
ขอบใจจ้า
ที่รักอาจารย์มา
นี่ครับ
หันแน่ๆฉันว่าข้าวราดปลากระป๋องจานนี้มันน่าจะหวานแน่
มันหวานน้ำตาล หรือว่ามันหวานความรักแถวนี้กันแน่นะ
แซวเก่ง กินกันไปเลย
เป็นไง แฟนแกยังทำอร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยสิ ว่ายังทำอร่อยเหมือนเดิมทุกรอบนั่นแหละ
โอ๊ยอิจฉาจริงๆเลยเว้ย คนโสดแบบฉันจะมีวาสนาบ้างไหมเนี่ย
นี่สิ
อุ้ยดู
กินเข้าไปเลย
ผู้จัดการเรียกพวกเรามา มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ฉันจะแจ้งพวกเธอว่า โรงงาน CVM ของเรามีคำสั่งให้ฉันย้ายไปประจำที่อื่น ซึ่งจะทำให้ตำแหน่งที่นี่ว่าง วันนี้ฉันเลยจะเลือกผู้จัดการคนใหม่ขึ้นมาแทน และที่สำคัญฐานเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วใครจะขึ้นมาแทนผู้จัดการอ่ะ
นั่นสิ ฉันว่าคงต้องเป็นคนที่เก่งมากๆแน่เลย ไม่งั้นผู้จัดการคงไม่เลือกมารับตำแหน่งแทนหรอก
คนที่ฉันจะเลือกมารับตำแหน่งแทน ก็คือ วาจ้ะ
ฮะ ว่าเหรอคะ
ใช่ เธอนั่นแหละ ฉันเห็นว่าเธอทำงานที่นี่มานาน อีกอย่างเธอก็เป็นคนนิสัยดี เธอมีคุณสมบัติที่ผู้จัดการทุกคนควรจะมี ยินดีด้วยนะวา
ขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ ปีเตอร์หวานได้เป็นผู้จัดการจริงๆเหรอว่าดีใจอะ
อืม เขาดีใจด้วยนะตัวเอง
ไม่คิดเลยเนาะวันนี้ไปฉลองกันไหม
อืม แล้วแต่ตัวเลย นวานะ วายกตำแหน่งผู้จัดการให้เขาได้ไหม วาก็รู้นี่ว่าเขาอยากเป็นผู้จัดการมานานแล้วนวา นั่นมันเป็นความฝันของเขาเลยนะ
ปีเตอร์อยากได้จริงๆใช่ไหม ตำแหน่งผู้จัดการน่ะ
ใช่ใช่เขาอยากเป็นผู้นำครอบครัว เขาอยากหาเลี้ยงวาได้ เขาสัญญานะว่าเขาจะไม่ยอมให้วาต้องลำบาก ยกตำแหน่งผู้จัดการให้เขานะ
ก็ได้เขายกตำแหน่งผู้จัดการให้ตัวเองก็ได้
จริงเหรอวา ขอบคุณมากเลยนะ เขารักวาที่สุดในโลกเลย
พวกฉันรู้เรื่องที่แกจะยกตำแหน่งให้ปีเตอร์แล้วนะวา แกทำแบบนั้นทำไม แกคิดอะไรอยู่
ก็ ปีเตอร์เขาอยากเป็นผู้จัดการมานานแล้วพวกแกเองก็รู้นี่แล้วอีกอย่างมันก็เป็นความฝันของเขาเลยนะฉันก็แค่อยากจะสนับสนุนคนที่ฉันรักก็เท่านั้นเอง
มันมีวิธีอื่นที่แกจะสนับสนุนได้ โดยที่แกไม่ต้องเสียสละขนาดนี้
นั่นสิ แล้วแกก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งโอกาส ปีเตอร์กับแกก็แค่แฟนกัน ถ้าวันหนึ่งเลิกกัน ก็กลายเป็นแค่คนอื่น แต่สิ่งที่แกจะไม่ได้กลับมา ก็คือโอกาสในชีวิตนะ
ปีเตอร์ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกเราอยู่ด้วยกันกินข้าวราดปลากระป๋องด้วยกันมาพวกแกก็รู้นี่ว่าปีเตอร์เป็นคนยังไง
อืม ให้มันจริงเถอะ อย่ามาดีแตกที่หลังก็แล้วกัน
เอ้า มาแล้วเหรอปีเตอร์มา
คุณปีเตอร์ เรียกฉันว่าคุณปีเตอร์
แหม อาทิตย์ก่อนยังเรียกปีเตอร์อยู่เลย มาอาทิตย์นี้จะให้เรียกคุณปีเตอร์ซะงั้น
ก็ตอนนี้ฉันเป็นผู้จัดการ จะมาเรียกปีเตอร์เฉยๆมันไม่ได้หรอก
เออ คุณปีเตอร์หิวหรือยัง มากินข้าวราดปลากระป๋องด้วยกันก่อนสิ เดี๋ยววาตักให้
ฉันไม่กิน แล้วฉันก็ขอสั่งห้ามไม่ให้พนักงานทุกคนกินข้าวไร้รสนิยมแบบนี้ด้วย
เฮ้ยปีเตอร์ ไม่กินก็บอกกันดีๆดิ ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลย
พวกเธอจะได้รู้ไงว่าฉันไม่ชอบ ข้าวอะไรก็ไม่รู้ อร่อยก็ไม่อร่อย สารอาหารก็ไม่มี สรรหาจะกินอยู่ได้ทุกวัน
อ้าว ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เมื่อก่อนยังนั่งกินด้วยกันอยู่เลย
นั่นมันเมื่อก่อน ดูตอนนี้สิ ฉันเป็นใคร แล้วพวกเธอเป็นใคร พวกเธอกับฉัน เรามาคนละระดับกันแล้ว จำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วย
ฉันไม่นึกเลย ว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบนี้
ไม่เป็นไรนะวา คนแบบนี้ปล่อยไปเหอะ อย่างน้อยแกยังมีพวกฉันนะ
ฮัลโหล ได้รับเมลหรือยัง ฉันส่งไปแล้ว ดี จัดการให้เรียบร้อยนะ งานนี้เราได้ส่วนแบ่งกันหลายล้านแน่ <laughs> ว้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วได้ยินอะไรบ้าง
ปีเตอร์กำลังทำอะไรอยู่ หยุดเถอะนะ มันไม่ดีหรอก
นิดๆหน่อยๆนะว่า ถือซะว่าเป็นโบนัสที่ทำงานหนักก็แล้วกัน ใครไม่ได้เป็นผู้จัดการ ไม่มีทางรู้หรอกว่างานมันหนักแค่ไหน
ว่าจะพูดอีกครั้งนะปีเตอร์ อะไรที่มันไม่ดี หยุดซะนะ
โอเค หยุดก็ได้ แต่วาต้องสัญญานะ ว่าวาจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
ได้ แต่ปีเตอร์ต้องสัญญานะ ว่าปีเตอร์จะไม่ทำแบบนี้อีก เพราะที่ผ่านมา ปีเตอร์ไม่ใช่ปีเตอร์คนเดิม
ฉันนี่แหละ ปีเตอร์คนเดิม ที่ผ่านมามันก็แค่เปลือกจำไว้ด้วย แล้วก็อย่ามาสารแหน่เรื่องของฉันอีก
ปีเตอร์
ทำไมรู้ว่าอยากจะลองดี
จะทำอะไรอ่ะ
กล้าทำผู้หญิงเหรอ
วันนี้ถือว่าเธอโชคดีนะ ที่มีคนมาช่วยไว้ทันทำไม่อย่างนั้น เธอเจอดีแน่
ขออนุญาตนะครับ มีคนแจ้งว่าพบการทุจริตของคุณในบริษัท ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
เอ้ยนี่เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจ จะมาจับผมทำไมเนี่ย ผมเป็นถึงผู้จัดการนะครับ ผมไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นหรอก นี่ ถ้าคุณไม่ปล่อยผม ผมฟ้องกลับแน่ คุณจะมาจับผมโดยไม่มีหลักฐานได้ยังไง
นี่ไง หลักฐาน
นี่เธอถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
ใช่
นิ่ง
แล้วฉันก็แจ้งเรื่องนี้ไปทางสำนักงานใหญ่แล้วด้วย คุณต้นข้าวทราบเรื่องแล้ว บอกให้ฉันดำเนินการได้เลย และต่อไปนี้ ฉันจะรับตำแหน่งแทน
จริงวะแกกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ
ไปเถอะครับ อย่าโวยวายให้เสียเวลา
นี่ปล่อยผมนะครับคุณตำรวจ
นิ่งๆ
นี่
ไปครับ
ปล่อยผมนะครับ
นิ่ง
คุณตำรวจ
หมดเวรหมดกรรมสักทีนะวา
ต่อจากนี้ฉันขอให้แกเจอแต่เรื่องดีๆนะ
ขอบใจพวกแกมากนะ
แกกล้าแต่งตัวแบบนี้มาพบฉันเหรอฮะ ไอโฟน15ฉัน ไอ้เซิร์ชแกแกล้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้แกล้งนะครับพี่จุ๋ม ผมไม่รู้เรื่อง
มานี่เลย มานี่ มานี่ มานี่เลย เคลียร์โต๊ะให้สะอาดเดี๋ยวนี้
ออม
คะคุณพ่อ
โรงแรมนี่เหรอลูก ที่ประจุมนัดพ่อไว้
ใช่ค่ะ โรงแรมนี้แหละค่ะ ที่คุณพ่อนัดเพื่อนคุณพ่อไว้
โอเคลูก งั้นเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวป้าจุ๋มเขารอ
ค่ะ คุณพ่อ
เออคุณแม่ครับ
อะไรเหรอลูก
ไหนคุณแม่บอกว่าเพื่อนคนนี้ของคุณแม่เป็นคนบ้านนอกแล้วทำไมเราต้องคบค้าสมาคมด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่คุณแม่ปลูกฝังนิสัยรากลึกสู่ก้นบึ้งของครอบครัวเรา มันคือความเลิศหรูดูแพง เย่อหยิ่ง ทำให้เราดูสูง คบค้าสมาคมแต่คนรวยๆ
เพราะคนรวยๆมันมีผลประโยชน์
ที่แม่นัดไอ้เสิร์ชมาเพราะมันเป็นตัวกระจายข่าวชั้นดี
หมายความว่ายังไงคะคุณแม่
ก็มันเป็นที่รู้จักเป็นที่รักของเพื่อนๆเวลามันพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อยิ่งตอนนี้น้องชายของหนูเพิ่งซื้อหุ้นโรงแรมนี้ แม่ก็เลยหลอกใช้มันเพื่อให้มันช่วยกระจายข่าวบารมีของครอบครัวเรา
อ๋อ ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อะไร
พอดีชาร้อนต้าหงเผาหมดรับเป็นชาร้อนคาโมไมล์แทนได้ไหมคะ
ไม่ได้หมดก็ไปซื้อมาสิ
แต่มันต้องไปซื้อที่เยาวราชเลยนะคะ
จะเยาวราชหรือปารีสก็ต้องไป จะต้องให้ฉันทวนไหม ว่าฉันเป็นผู้จัดการ และเป็นผู้ถือหุ้นที่นี่
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องก็ไปสิ
ค่ะ คือ
คืออะไรกลับมาทำไม
คือแขกที่ผู้จัดการนัดไว้มาแล้วค่ะ
ฮะมาแล้วเหรอ
ค่ะ
พี่จุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ นี่มันอย่างที่คุณแม่คิดไว้หรือเปล่าคะ
คุณแม่ครับแต่งตัวแบบนี้คุณแม่ยังจะนัดมาที่โรงแรมผมอีกเหรอครับ
ไอ้เซิร์ช แกกล้าแต่งตัวแบบนี้มาพบฉันเหรอฮะ
พี่จุ๋ม
คุณพ่อกลับกันเถอะค่ะ
ก็ได้ลูก
ไอ้เซิร์ช พวกเราล้อเล่น มามาน้องเสิร์ชมานั่งนี่เร็ว
ครับพี่จุ๋มไปลูกไป
คุณพ่อคะ เดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้ลูกได้
โทษนะคะ
คะ
ห้องน้ำอยู่ทางไหนล่ะคะ
อ๋อ อยู่ทางนู้นค่ะ เดี๋ยวหนูพาไป
รีบมานะลูก
ค่ะ
สวัสดีครับลุงเสิร์ช
สวัสดีลูก ลูกสาวลูกชายพี่จุ๋มเหรอครับ
ใช่ อุ๊ยทำอะไรอ่ะ
ลุงเสิร์ชจับกบเหรอ
ข้างล่างลมมันเย็นไหมอะลุงเสิร์ช
<laughs> อย่างฮา
คุณแม่เป็นไรเหรอครับ
ไอโฟน15ฉัน กระเป๋าฉัน ไอ้เสิร์ช แกแกล้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้แกล้งนะครับพี่จุ๋มผมไม่รู้เรื่อง
ไอ้เสิร์ช มานี่เลยมานี่มานี่มานี่เลย เคลียร์โต๊ะให้สะอาดเดี๋ยวนี้
คุณพ่อ
คุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณพ่อ
เขาแกล้งพ่อลูก
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
ออมเกิดอะไรขึ้น
เขาแกล้งคุณพ่อ
อ๋อ นี่น่ะเหรอลูกเขยแกตาเสิร์ช
ใส่สูทผูกเน็กไท มันก็แค่กิ้งกือข้างทางเหรอวะ
อ๋อ คุณคงเป็นคุณมะเดี่ยวหนึ่งในผู้ถือหุ้นโรงแรมนี้สินะครับ
ใช่ ฉันถือหุ้นโรงแรมนี้ 1%
อิจฉา อิจฉา
ขอโทษนะคะ นี่คือคุณจิรายุ ถือหุ้น 99% ของโรงแรมนี้ค่ะ
ฮะ ถือหุ้น 99%
ใช่ ที่รัก วันนี้คุณพ่อคุณมาจากต่างจังหวัด แล้วท่านมีนัดกับเพื่อนด้วย คุณไม่เอารถบีเอ็มไปเหรอ
ไม่เอา คุณก็รู้ว่าคุณพ่อออมท่านไม่ชอบติดหรู เดี๋ยวถ้าทานเสร็จคุณมารับออมกับคุณพ่อแล้วกัน
อืม ตามใจ เออ ผมเช็คให้แล้วนะ โรงแรมที่คุณพ่อคุณมีนัด ผมก็มีหุ้นอยู่ในนั้นเหมือนกัน
อ้าวเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
ก็เรากว้านซื้อหุ้นโรงแรมเป็นว่าเล่น แล้วเราจะจำได้ไหมล่ะ ว่าเราซื้อหุ้นโรงแรมไหนไปบ้าง
อืม เสร็จแล้วอย่าลืมไปรับอ้อมกับคุณพ่อนะ
จ้า
ขอโทษครับคุณจิรายุขอโทษครับ ขอโทษค่ะคุณจิรายุพวกเราขอโทษค่ะ ขอโทษนะน้องเสิร์ชพวกเราแค่ล้อเล่นขำๆ
แต่ผมไม่ขำด้วยนะครับ พี่จุ๋ม
พรุ่งนี้ ผมจะเรียกกรรมการประชุม แล้วผม จะบี้คุณให้เละเลย คุณแม่ ผมเละแน่ก็จะบี้ผม
สมน้ำหน้าเบ้
จำไว้นะคะ อย่ามัวลุ่มหลงกับสิ่งของนอกกาย จนมองไม่เห็นสิ่งที่ผิดชอบชั่วดีเลยนะคะ